ปาฏิหาริย์เกิดเจ้าค่ะ เมื่อสวดมนต์บอกกล่าวพระแม่กวนอิม เพื่ออัญเชิญท่านเตรียมสถิตที่วิหารแปดเหลี่ยม ก็ได้ถ่ายรูปติด มีแสงสีเขียวพุ่งลงตกลงมาที่พระแม่กวนอิม เป็นบุญตายิ่งนักเจ้าค่ะ จวบถึงเวลาเที่ยงคืนกับการสวดมนต์พร้อมกับกัลยาณมิตรหลายๆท่าน ก็ได้เห็นแสงวิ่งใกล้สู่พระแม่กวนอิม เลยถ่ายรูปเก็บเอาไว้ เพื่อเป็นมิ่งขวัญและสุขใจปิติเหลือเกินเจ้าค่ะ กัลยาณมิตรเนอร์มหามงคลนี้อิมขอเรียนเชิญทุกท่านมาร่วมทำพิธีสวดมนต์ โดยคณะสงฆ์ได้เดินทางจากทั่วสารทิศเพื่อนำสวดให้กับพวกเราวันที่ ยี่สิบสอง มกราคมนี้เจ้าค่ะ เวลาเริ่มสวดคือห้าโมงเย็นนะเจ้าค่ะ และวันต่อมาคือวันบวงสรวงใหญ่ไหว้ครู และอัญเชิญพระแม่กวนอิมสถิตที่วิหารแปดเหลี่ยม ในวันที่ ยี่สิบสาม มกราคมนี้ เวลาพิธีเริ่ม เก้าโมงเช้านะเจ้าค่ะ ที่สำนักปฏิบัติธรรมเทพประทานพรโพธิสัตว์จังหวัดเชียงใหม่เนอะ กราบอนุโมทนาบุญนะเจ้าค่ะ